นะฮะข้ามมาฝั่งเกาหลีที่เราได้บอกกันไปนะฮะมาดูเรื่องราวของฮยอนบินดีกว่าคุณได้ดู Crash Landing on You ไหม
ดูครับผมสหายผู้กอง
ชอบไหมชอบไหม
ชอบมาก
น่ารักนะฮะแต่ว่ามีข่าวว่าเขาและซงเฮเคียวเนี่ยนะฮะซึ่งก็เคยเดทกันตอนนั้นผมยังไม่ได้ตามข่าวย้อนไปมัน10
ดีมาก อืม
ปีที่แล้วได้มั้งนะฮะได้เคยเดทกันและตอนนี้ต่างคนต่างโสดและมีข่าวว่าทั้งคู่อาจจะกลับมา
ครับ อืม
คบกัน
ครับ
ซึ่งเรื่องราวการคบกันแบบนี้มันคล้ายๆกับเรื่องซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เขาเคยเล่นด้วยกัน
อ่า
และพบรักกันในตอนนั้นแฟนคลับโหจิ้นกันใหญ่เลยตอนนี้ครับ
ครับ
นี่เรื่องนี้ โอ้นานมากเลยนะ
เออ
ฮยอนบินผมยาวมากตอนนั้นนะฮะทีมงานของเรานี่นั่งมองเลยว่าเอ๊ะใช่หรือเปล่าหรือยังไงอ้าวจะเล่าให้ฟังนะฮะหนึ่งในประเด็นคู่รักคนบันเทิงเกาหลีที่โอ้โหใครๆก็จับตามองมากที่สุดในช่วงนี้หนีไม่พ้นคู่นี้เลยนะครับเพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พระนางอดีตคู่รักคนดังซงเฮเคียววัย 38 ปีครับกับฮยอนบินวัย 37 ปีอาจจะลมหวนกลับมา in love กันอีกครั้งหนึ่งกว่า 10 ปีให้หลังถัดจากที่เคยปิ๊งกันในซีรีส์เรื่อง World Within ครับหรือว่าชื่อไทยรักนี้ไม่ต้องมีบทย้อนกลับไปในปี 2008 ครับโดยซีรีส์เรื่องนี้นะฮะจะเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับเป็นเรื่องราวที่เล่าเรื่องของอดีตคู่รักวัยเยาว์ที่หวนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อต่างคนต่างเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะเป็นไง
ครับ
เรื่องราวแบบนี้แฟนคลับบอกโอ้โหมีความเป็นไปได้หรือเปล่าก็เลยขอเชียร์ฮยอนบินและซงเฮเคียวครับบอกว่าอยากจะให้เรื่องราวในจอเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเรื่องจริงจริงๆเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะต่างคนเนี่ยก็ต่างโสดกันแล้วด้วยครับ
อ่า ครับโดยหลักฐานที่สื่อจีนชี้ว่าฮยอนบินกับซงเฮเคียวลมหวนกลับมาคบกันนะครับมีตั้งแต่เรื่องสไตลิสต์ของฝ่ายชายเพิ่งมากดติดตามซงเฮเคียวทางอินสตาแกรมเมื่อเร็วๆนี้และล่าสุดในเดือนนี้ครับนางเอกดังก็เพิ่งโพสต์ภาพวิวทิวทัศน์นะครับเป็นสถานที่ที่ดูคล้ายกับที่ฮยอนบินเนี่ยบินไปถ่ายโฆษณาเมื่อเดือนพฤศจิกายนหลายคนจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าทั้งคู่อาจจะอยู่ที่นั่นด้วยกันในตอนนั้นนะครับหลักฐานที่2ก็คือสร้อยคอที่ซงเฮเคียวสวมใส่ล่าสุดมีคนตาดีครับเห็นว่ามีอักษรภาษาอังกฤษนั่นก็คือตัว S แล้วก็ตัว H นะครับโอ้โหเห็นได้ไงน่ะ
โอ้โห เห็นได้ยังไง
โอ้โห
เอาดีๆ
นะคือต้องบอกว่าก็ตีความได้นะครับว่าเป็นตัวแรกของชื่อของซงเฮเคียวแล้วก็ตัวแรกของชื่อของฮยอนบินหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นชื่อของซงเฮเคียวเลยก็ได้เพราะคนเดียวเนี่ยก็มีทั้งอักษรตัว S แล้วก็ตัว H นะครับส่วนหลักฐานชิ้นสุดท้ายครับอันนี้เด็ดมากเพราะมาจากพักซอนมีดารารุ่นพี่ที่เคยร่วมงานกับซงเฮเคียวนะครับในซีรีส์เรื่อง All In เมื่อปี 2003 เธอได้โพสต์เนื้อเพลงประกอบซีรีส์ World Within นะครับลงใน Instagram พร้อมกับเขียนแคปชั่นบรรยายว่ารักนี้ช่างเหนื่อยล้าและยากเย็นซึ่งซงเฮเคียวครับก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าพี่ก็555และจากคอมเมนต์นี้ครับทำเอาชาวเน็ตหลายคนนะครับแห่ถามถึงพักซอนมีว่าฮยอนบินกับซงเฮเคียวเนี่ยกลับมาคบกันจริงๆหรือเปล่าทางพักซอนมีครับไม่รีรอนะปิดคอมเมนต์ทันทีครับ
เอาปิดไปเลยเหรอ เอางานนี้นะครับแฟนๆยังคงต้องรอลุ้นอย่างใจจดใจจ่อต่อไปครับว่าฮยอนบินหรือกับซงเฮเคียวเนี่ยที่เคยคบหากันมาย้อนกลับไปในช่วงปี 2009 ถึง 2011 จะกลับมาปิ๊งกันหรือเปล่านะครับก็แต่ว่าสื่อจีนเนี่ยนะฮะบอกว่าคนที่โล่งใจที่สุดคือซนเยจินเขาคนนี้นะครับเพราะว่าเพิ่งจะเล่นซีรีส์ด้วยกันมา
อืม
Crash Landing on You แล้วก็ตอนนั้นฮิตกันมากๆ คู่ขวัญฮยอนบินซนเยจินเนี่ยโอ้โหแฟนๆเนี่ยก็ผู้กองนะฮะกับยุนเซรีก็กรี๊ดกราดกันนะฮะจิ้นกันอยากให้กลายมาเป็นคู่จริงจริงๆแม้ว่าผลงานจะลาจอไปแล้วก็ตามครับ
ครับ
โดยมาพูดถึงความรักของฮยอนบินกันบ้างดีกว่านะฮะถัดจากซงเฮเคียวเขาก็มีข่าวคบกับนางเอกรุ่นน้องคังโซราในช่วงปี
อืม
2016 ถึง 2017 ครั้งนี้ซงเฮเคียวเคยคบกับคนนี้นะฮะอีบยองฮอนนะครับพระเอกรุ่นพี่ที่ร่วมงานกันในซีรีส์เรื่อง All In ในปี 2003 ครับ จากนั้นก็มาปิ๊งกับฮยอนบิน คู่ขวัญจากซีรีส์ Worlds Within ในปี 2008 ก่อนจะพบรักกับซงจุงกิพระเอกรุ่นน้องจาก Descendents of the Sun ในปี 2016 แล้วก็ได้ลั่นระฆังวิวาห์กันในช่วงปลายปีที่ถัดมาครับ
แต่ร่วมชีวิตคู่กันมาไม่ถึง 2 ปีนะครับผมรักก็ปิดฉากลงในช่วงกลางปี 2019 ครับทำเอาคนที่เชียร์คู่รักทรงๆเนี่ยใจร้าวกันทั่วโลกเลยท่ามกลางข่าวลือมากมายเกี่ยวกับสาเหตุรักร้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องว่างระหว่างวัยนิสัยที่แตกต่างหรือแม้กระทั่งมือที่ 3 ซึ่งก็มีชื่อของพักโบกอมนะครับพระเอกรุ่นน้องคนสนิทของซงจุงกิที่ได้ร่วมงานกับซงเฮเคียวหลังจากที่เธอแต่งงานหรือแม้แต่ช่างแต่งหน้าคนสนิทของซงเฮเคียวครับที่โดนว่าเข้ามาแทรกกลางจนทำให้ซงจุงกิยื่นเรื่องขอหย่าจากอดีตภรรยารุ่นพี่ในที่สุดครับโหมหากาพย์เลยนะแต่ที่พูดมาทั้งหมดสื่อจีนนะไม่ใช่สื่อเกาหลีนะ
สื่อจีนสื่อจีนสื่อจีน
นี้ก็ไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางแค่ไหนแต่ผมชอบตัวที่ตัว S กับตัว H
อืม
เห็นได้ยังไง
มองไม่เห็นเป็นผมผมมองไม่เห็นเลย
ตัวเล็กมาก
เมื่อกี้แล้วแบบเดินเดินเข้ามาแล้วก็แบบ เอ๊ะ
ตัวเล็กนี่มาภาพแตกด้วย
เห็นได้ยังไงอ่ะ นะฮะ
ก็เก่งมากนะฮะ
อ่ะมารอดูต่อไปแล้วกันนะครับว่าสำหรับคู่นี้จะมีโอกาสกลับมาหรือเปล่าผมมั่นใจแหละว่าเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นเบอร์ต้นๆ
ครับ
ของวงการ
บันเทิงเกาหลี
ภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีกันอยู่แล้วแฟนๆน่าจะรอเชียร์กันอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ